พิจิตรกันซะหน่อยนะคะ ที่นี่เนี่ยมีแหล่งเช็คอินกินเที่ยวไฮไลท์ของเขาเลยคือฉำฉาคาเฟ่ค่ะ ตรงนี้เนี่ยเป็นแลนด์มาร์คจุดโดดเด่นของพิจิตรเลยนะคะ มาพร้อมกับเมนูอร่อยหลากหลาย และก็ท่ามกลางเห็นไหมต้นไม้ใหญ่ธรรมชาติร่มรื่น
โอ้ย
มีน้ำตกด้วยคุณตัวดูสิ
โอ้บรรยากาศดีโอ้ยเหมือนอย่างกับเราได้เข้าไปในแบบนะเหมือนไปป่าเลยอ่ะนี่โอ้ย
โอ้ นะ นี่เสียงน้ำตกซูซ่าซูซ่านะคะ พื้นที่สวน4 ไร่เลยค่ะ ที่บ้านเกาะลาวตำบลคลองคะเชนที่อำเภอเมืองพิจิตรนะคะ ตรงนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาเลยคือต้นฉำฉาค่ะ เป็นต้นไม้ขนาดใหญ่นะคะ อยู่ตรงนี้ก็คือไม่ตัดไง แล้วดัดแปลงให้เป็นร้านอาหารเลยเป็นสไตล์คาเฟ่ชื่อว่าฉำฉาคาเฟ่นะคะ แล้วทางร้านเนี่ยก็เพิ่มไอเดียกิ๊บเก๋มีไอหมอกลำธารแล้วมีน้ำตกจำลองให้ลูกค้าได้เพลิดเพลินกันได้ อาหารแนะนำก็อร่อยอร่อยมีหลายสิ่งอย่างนะคะ เดี๋ยวจะได้เห็นอาหารในตอนนี้ดื่มด่ำบรรยากาศไปก่อนมาแล้วอาหารนะคะ
นี่ทานอาหารก็บรรยากาศแบบเนี้ยฮะริมแบบ
นี่
นะริมลำธารริมน้ำตกจำลองแบบนี้เลยนี่
มาเป็นขันโตกเลยนะคะมีหลายสิ่งอย่างให้คุณผู้ชมนี่ขวามือสุดก็เป็นข้าวซอยนะ แล้วก็ยังมีข้าวคลุกกะปิ มีเมี่ยงปลาทู มีหมี่ยำ มีขนมจีนน้ำยานะคะ แต่ที่พลาดไม่ได้นะคนที่ไปตรงนี้เขาบอกว่าชอบกินเหลือเกิน
ครับ
น้ำยาปูปักใต้
โอ้
นะคุณตัวใส่ปูนิ่มลงไปด้วย
นี่
นี่อุ้ย คุณผู้ชมค่ะ
นะน่ากินทั้งนั้นเลยเนาะ
กินแล้วก็มองวิวน้ำตกไปนะ ส่วนใครที่ชอบเนื้อนะคะ มีเมนูเนื้อด้วยนะ มีเนื้อย่างเตาถ่านบนกระทะร้อนแบบนี้ค่ะ
นี่แบบนี้เลยนะ
คล้ายๆนี่
ทานกันบรรยากาศฮะริมท่ามกลางธรรมชาติเลยนะริมลำธารริมน้ำตกจำลองกันแบบนี้เลย
ค่ะ เขาเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ก็คุณผู้ชมเลือกอร่อยได้เลยทั้งเนื้อไทย วากิว เนื้อออสเตรเลีย แล้วก็ยังมีเนื้อโคขุนนะคะ นี่อิ่มหนำสำราญนี่ทุกคนยกนิ้วหมดเลยเห็นไหมคะ อร่อยนะคะ อ่ะพออิ่มเสร็จปุ๊บนะคะ เมนูเครื่องดื่มเลยคนถามหา คืออยากจะนั่งชิลๆดูวิว แล้วก็นี้มาแล้วเครื่องดื่มนะคะเมล็ดกาแฟจากภาคเหนือผสมกันในสัดส่วนที่เหมาะสมค่ะ ก็มีรสชาติกลมกล่อมเป็นเอกลักษณ์ และเห็นแก้วสูงแบบเมื่อสักครู่นี้35 บาทเองนะนี่นะคะมีขนมให้กินด้วยนะคะ เจ้าของร้านค่ะ คุณทศพลสุภัตกูลเล่าให้ฟังอย่างนี้คือเมื่อก่อนน่ะพี่เขาก็เปิดเป็นร้านหมูกระทะปกตินี่แหละ
ครับ
แล้วก็ขายอุปกรณ์เสริมสวยด้วยแต่ว่าเปิดเปิดปิดปิดไงโควิดระบาดไงคะก็ต้องปรับตัวกันไปนะคะ ก็เลยทำยังไงดี เราก็อยู่กับต้นไม้แล้วกันใช้ความชอบของตัวเองเนี่ยรักต้นไม้ค่ะ ก็เลยปรับพื้นที่สวนที่มีอยู่กลายเป็นร้านนี้เลย และดีตอบรับดีมากนะคนมาเยอะเลย ตั้งใจให้เป็นสถานที่พักผ่อนของทุกคน แล้วก็เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดพิจิตรนะคะ ไปกันได้ค่ะฉำฉาคาเฟ่ค่ะ
ครับผมนำมาฝากกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ยังครับยังไม่หมดฮะคุณผู้ชมฮะเราไปเที่ยวกันต่อครับไป